ข้าวขาหมูค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ มาแล้วค่ะ ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
แม่ แม่ไปไหน
รอรอรอ
ข้าวขาหมู อันนี้มีกระดูกให้แทะนะคะ มีกระดูกให้แทะจ้านู่นแม่อยู่นู่น
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
โอ้ยแบตจะหมด
ของยายก็จะหมดแล้วแบตเหมือนกัน มาแล้วค่ะ อาหารก่อนกลับสวิตนะคะ วันนี้อาหารมื้อเย็นค่ะ จัดจุกๆไปเลยจ้า นี่จุกๆไปเลย อาหารมื้อเย็นจ้า กะเพราหมูค่ะ กะเพราหมู กะเพราหมูจ้า ข้าวหมูกรอบมีไข่พะโล้ด้วย อีกหนึ่งมื้อนะคะ
มีน้ำส้ม
น้ำเปล่า น้ำเปล่า ก็แซ่บนะ หน่อไม้ส้มจ้า ซุปหน่อไม้ส้ม มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกันเด้อพี่น้อง นี่ซุปหน่อไม้ส้มใส่งา ใส่ถั่วคั่ว แล้วก็ใส่ปลานำจ้า นี่แซ่บๆจ้า ซุปหน่อไม้ส้มจ้า แซ่บๆจ้า มากินนำกันจ้า มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน นี่แซ่บๆจ้า มาจ้า มาแซ่บนำกัน ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ไก่หรือหมูไก่ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อันนี้ก็จัดจุกๆไปเลยค่ะ อาหารเย็นค่ะ อาหารเย็น อาหารเย็นวันนี้นะคะ มีต้มจืดด้วยค่ะ ต้มจืดนะคะ อาหารเย็นวันนี้ค่ะ ต้มจืด
ทำไมฉี่ทำไมไม่เดินไปฉี่
แซ่บๆจ้า แซ่บๆ มาพี่น้อง มาพี่น้อง มากินนำกันจ้า แซ่บๆจ้า ลืม เมื่อกี้เอาออก มากินเตี๋ยวกัน มากิน
ลูกชิ้น เตี๋ยวกัน ลูกชิ้น มันคือลูกชิ้น
เดี๋ยวจะหมดแล้วนี่จะหมดแล้วนี่เตี๋ยว แล้วก็มียำแซ่บๆ มาแล้วผัดซีอิ๊วค่ะ อร่อยอร่อยผัดซีอิ๊วอร่อยจ้า แล้วส้มตำจ้า ส้มตำ ส้มตำแซ่บๆรสจัดจ้านจ้า อาหารเช้าวันนี้นะคะ มีข้าวมีปลาร้าสับ นี่ข้าววินนี่แล้วก็มีซอส นี่ก็ของทอดเนี่ยปีกไก่ตับไก่ แล้วก็มีน่องไก่ทอดวินนี่นะคะ เนี่ย จบที่นี่ไส้กรอกอะไร ไส้กรอกทอดเนื้อหมูทอด
เดี๋ยวแม่ไปเอา
หมูแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียว อร่อยมากเลยค่ะ อาหารเช้าวันนี้ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ มีข้าว มีข้าวด้วยอุ้ยวินนี่เก่งจังเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น่องไก่สวยๆค่ะ เนี่ยน่องไก่สวยๆ น่องไก่ให้น้องวินนี่ สวยๆเลยกำลังเหลืองพอดีกำลังเหลืองกำลังเหลือง กำลังสวยเลย เสร็จแล้วจ้า ทอดน่องไก่ สีสวยๆ เนี่ยของน้องวินนี่เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะนี่เราจะมาทอดไส้กรอกกันนะคะ ทอดไส้กรอกหมูจ้า เอาไก่ทอดโอ๊ย
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากข้าวกี้บ่กินข้าวกี้น้ำกันจ้าข้าวกี้เกลือไข่ แถมเบียร์
ห่วยมันบ่ทันบกกะยาเลงเลยโถมอน
แขนเจ้าละลายเหรอ
เอ้ยบ่ยานได้เลื่อนดอกมอน
อันนั้นท่าเราไปท่าใครเราไปน่ะ
แล้ว
เออ
เอามาท่าใครเดี๋ยว มดอันนี้ของมึงนี่เอาเกลือหลายๆนี่เอา
อย่าไปใกล้ปลา อย่าไปเรียนใกล้ปลา
ขนาดข่อยว่าสิกินมื้อละทัพพี จังสิลดลงมาเป็นครึ่งทัพพีเห็นบ่ ทัพพียังบ่พอค่ะ
สิไปหาซื้อ ไปหาซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่มา
อยู่จริง
มีก็แซ่บแซ่บ นั่นแหละ
โอ้ย เฮากินเครื่องถ้วย
ฮะ
ไปซื้อมา 5 กิโล
ที่เขาขายในติ๊กต็อกมันบ่ นุ่มบ่มัน
อ้าว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า เหลืองสวยเลยเนี่ย เนี่ย น่าอร่อย น่าอร่อยเนี่ย
เอาโรงเรียนสว่างบริบูรณ์ สิเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนนำ ภาษาอังกฤษนำ แล้วก็แยกเสีย